เอาละทุกคนก่อนที่เราจะเริ่มกัน ขอดุอาให้เราและท่านผู้ชมทุกท่านได้รับความเมตตาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ขอให้เราได้พบเจอแต่สิ่งดีๆในวันนี้ และขอให้การพูดคุยของเราในวันนี้เป็นประโยชน์ต่อทุกท่านนะครับ พร้อมกันไหมครับ ขอเชิญร่วมกันกล่าว อัลลอฮุมมะศ็อลลิอะลามุฮัมมัด วันนี้เราจะมาเปิดเผยเคล็ดลับสุดยอดที่จะช่วยให้ทุกคนปลดหนี้สินร่ำรวยอย่างรวดเร็ว ด้วยหลักการจากอัลกุรอาน ซึ่งเป็นคัมภีร์ที่สมบูรณ์แบบที่สุดในโลก ไม่ว่าคุณจะกำลังเผชิญกับปัญหาหนี้สินรุมเร้า หรือต้องการเสริมสร้างความมั่งคั่งให้ชีวิต นี่คือสิ่งที่คุณไม่ควรพลาด เราจะมาเจาะลึกถึงอายะต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับการดึงดูดทรัพย์สิน การขจัดหนี้สิน และการสร้างความเจริญรุ่งเรืองในชีวิต โดยเน้นที่การปฏิบัติจริง ที่สามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้ในชีวิตประจำวัน และที่สำคัญที่สุดคือ การทำด้วยความศรัทธา ด้วยความบริสุทธิ์ใจ และด้วยความหวังในความเมตตาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพราะทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นได้ด้วยพระประสงค์ของพระองค์เท่านั้น การที่เราขยันขันแข็ง ทำงานหนักอย่างเดียว อาจจะไม่เพียงพอ เราต้องมีตัวช่วยตัวเสริม ที่จะทำให้เราประสบความสำเร็จได้อย่างรวดเร็ว และยั่งยืน และตัวช่วยที่ว่านั้นก็คือหลักการจากอัลกุรอานนั่นเอง พร้อมที่จะเรียนรู้เคล็ดลับเหล่านี้กันแล้วหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้วไปติดตามกันเลย อย่าลืมเตรียมใจให้พร้อม เปิดใจให้กว้าง แล้วรับเอาความรู้ดีๆเหล่านี้ไปใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับ สิ่งแรกที่เราต้องทำความเข้าใจคือ การมีทัศนคติที่ถูกต้องต่อเรื่องเงินทอง ในอัลกุรอานได้สอนให้เราเข้าใจว่าทรัพย์สินเป็นเพียงเครื่องมือ เป็นบททดสอบจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ไม่ใช่เป้าหมายสูงสุดของชีวิต ดังนั้นเราต้องไม่ยึดติดกับมันจนเกินไป ไม่โลภ ไม่ตระหนี่ทีเหนียว แต่ให้ใช้มันไปในทางที่ถูกต้อง ในทางที่เป็นประโยชน์ต่อตนเองและผู้อื่น เช่น การบริจาค การช่วยเหลือผู้ที่เดือดร้อน การลงทุนในสิ่งที่สร้างสรรค์ และที่สำคัญที่สุดคือ การจ่ายซะกาต ซึ่งเป็นการชำระล้างทรัพย์สินของเราให้บริสุทธิ์ และเป็นการเพิ่มพูนความมั่งคั่งให้เราอย่างไม่น่าเชื่อ นอกจากนี้ การขอบคุณต่อความโปรดปรานของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ก็เป็นสิ่งสำคัญเช่นกัน เมื่อเราได้รับทรัพย์สินมา ไม่ว่ามากหรือน้อย เราต้องรู้สึกขอบคุณจากใจจริง และแสดงออกด้วยการกระทำ เช่น การทำความดี การช่วยเหลือผู้อื่น และการใช้ทรัพย์สินไปในทางที่ถูกต้อง เพราะเมื่อเราขอบคุณ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา จะทรงเพิ่มพูนให้เรามากยิ่งขึ้น ตรงกันข้าม ถ้าเราเนรคุณไม่รู้จักบุญคุณ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ก็อาจจะริบทรัพย์สินของเราคืนไปก็ได้ ดังนั้นจงขอบคุณให้มากๆ แล้วชีวิตของคุณจะดีขึ้นอย่างแน่นอน ประการต่อมาคือการอ่านอัลกุรอานเป็นประจำ โดยเฉพาะอย่างยิ่งซูเราะห์ที่เกี่ยวข้องกับการดึงดูดทรัพย์สิน เช่น ซูเราะห์อัลวากีอะห์ ซูเราะห์อัลมุลก และซูเราะห์อัลเราะห์มาน การอ่านซูเราะห์เหล่านี้เป็นประจำ จะช่วยเสริมสร้างพลังงานบวก ดึงดูดความโชคดี และเปิดทางให้ทรัพย์สินไหลมาเทมาอย่างไม่ขาดสาย นอกจากนี้ การอ่านอัลกุรอานยังช่วยให้จิตใจสงบ มีสมาธิ และมีสติในการตัดสินใจ ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญในการบริหารจัดการเงินทอง และในการลงทุนต่างๆ การอ่านอัลกุรอานไม่ใช่การอ่านออกเสียง แต่เป็นการอ่านด้วยความเข้าใจ ด้วยความใคร่ครวญ และด้วยความศรัทธา เมื่อเราอ่านด้วยรู้สึกเหล่านี้ อัลกุรอานจะซึมซับเข้าไปในจิตใจของเรา และเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราไปในทางที่ดีขึ้นอย่างแน่นอน ลองหาเวลาอ่านอัลกุรอานทุกวัน วันละเล็กวันละน้อย ก็ยังดีกว่าไม่อ่านเลย เพราะการอ่านอัลกุรอานเป็นประจำ จะเป็นเกราะป้องกันเราจากสิ่งชั่วร้าย และเป็นแสงสว่างนำทางเราไปสู่ความสำเร็จและความสุข อีกหนึ่งเคล็ดลับสำคัญคือ การขอพรหรือดูอาจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างสม่ำเสมอ ขอให้พระองค์ทรงประทานรีซกี ปัจจัยยังชีพที่มากมายและบารอกัตความจำเริญ ให้แก่เรา ขอให้พระองค์ทรงปลดหนี้สินของเรา และขอให้พระองค์ทรงนำทางเราไปสู่ความมั่งคั่งและความสำเร็จ ดูอาเป็นการสื่อสารโดยตรงกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เป็นการแสดงออกถึงความอ่อนน้อมถ่อมตน และเป็นการยอมรับว่าทุกสิ่งทุกอย่างมาจากพระองค์เท่านั้น การขอดูอาไม่ใช่การพูด แต่เป็นการขอด้วยความรู้สึก ด้วยความศรัทธา และด้วยความหวังในความเมตตาของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เมื่อเราขอดุอาด้วยความรู้สึกเหล่านี้ อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา จะทรงตอบรับดุอาของเราเสมอ ไม่ว่าในรูปแบบใดรูปแบบหนึ่ง อาจไม่ใช่ในทันทีทันใด แต่อาจจะเป็นในภายหลัง หรืออาจจะเป็นในรูปแบบอื่นที่เราคาดไม่ถึง แต่อย่างไรก็ตาม อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา จะทรงตอบรับดุอาของเราเสมอ ดังนั้นจงขอดุอาให้มากๆ แล้วชีวิตของคุณจะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นอย่างแน่นอน สุดท้ายนี้ อย่าลืมที่จะทำความดีและช่วยเหลือผู้อื่นอย่างสม่ำเสมอ เพราะการทำความดีเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าที่สุด การช่วยเหลือผู้อื่นเป็นการสร้างความสัมพันธ์ที่ดี และเป็นการเพิ่มพูนความมั่งคั่งให้เราอย่างไม่น่าเชื่อ อัลกุรอานได้สอนให้เราช่วยเหลือผู้อื่น โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ที่ยากไร้ ผู้ที่ขาดแคลน และผู้ที่เป็นหนี้สิน การช่วยเหลือผู้อื่นไม่จำเป็นต้องเป็นการให้เงินทองเสมอไป อาจจะเป็นการให้ความรู้ การให้กำลังใจ หรือการให้ความช่วยเหลือในด้านอื่นๆ ก็ได้ สิ่งสำคัญคือการให้ด้วยความจริงใจ ด้วยความบริสุทธิ์ใจ และด้วยความหวังในความเมตตาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เมื่อเราทำความดีและช่วยเหลือผู้อื่น อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะทรงตอบแทนเราอย่างมากมาย อาจไม่ใช่ในรูปแบบของเงินทอง แต่อาจจะเป็นในรูปแบบของความสุข ความสบายใจ ความเจริญรุ่งเรือง และความสำเร็จ ดังนั้นจงทำความดีและช่วยเหลือผู้อื่นให้มากๆ แล้วชีวิตของคุณจะเต็มไปด้วยความสุขและความสำเร็จ เป็นอย่างไรกันบ้างครับ กับเคล็ดลับจากอัลกุรอานที่จะช่วยให้ทุกคนปลดหนี้สิน ร่ำรวยอย่างรวดเร็ว หวังว่าทุกคนจะได้ประโยชน์จากเนื้อหาในวันนี้ และนำไปปฏิบัติจริงในชีวิตประจำวันนะครับ อย่าลืมว่าทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นได้ด้วยพระประสงค์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ดังนั้นจงทำด้วยความศรัทธา ด้วยความบริสุทธิ์ใจ และด้วยความหวังในความเมตตาของพระองค์ แล้วคุณจะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอน ก่อนจากกันไป ขอเชิญชวนทุกท่าน กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม และเพื่อแบ่งปันความรู้ดีๆ เหล่านี้ให้แก่ผู้อื่นด้วยนะครับ และอย่าลืมคอมเมนต์ บอกเล่าประสบการณ์ หรือแบ่งปันเคล็ดลับดีๆ ที่ท่านมี เพื่อเป็นประโยชน์แก่ผู้อื่นด้วยนะครับ ขอให้ทุกท่านมีความสุข ประสบความสำเร็จ และได้รับความเมตตาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา อามีน วัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์